สวัสดีครับก็เจอกันอีกแล้วนะครับกับหมากย่อส่วนนะครับผมก็จะต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับเราไปเปิดกระดานกันก่อนเลยนะครับ เนี่ยขึ้นมานะครับ ปึ๊บปึ๊บนะครับเขาก็จะขึ้นตัวนี้มานะครับเป็นหมากยอดเตี้ยนะครับผม เมื่อคลิปที่แล้วนะครับเขาเดินตานี้นะครับแพ้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูตานี้บ้างนะครับตานี้ก็แพ้เหมือนกันนะครับผม โดยเราเดินตานี้ พอเราเดินเสร็จปุ๊บเขาจะเดินได้2ทางนะครับก็คือทางนี้ นะครับแพ้ ทางนี้แพ้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผม ดูทางนี้ก่อนแล้วก็ไปเลยนะครับผม ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ต่อกลับไปเลยนะครับต่อกลับไปปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้เลยนะครับผม ขึ้นมาเราก็ขึ้นตูดตัวนี้นะครับผม แล้วก็ขึ้นตัวนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเดินได้2ทางเช่นกันนะครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้แพ้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนี้แพ้นะครับผม เราก็ เดินเลยนะครับนี่นะครับผม เราก็ไปเลยนะครับเปิดทางนะครับก็จะต่อ ต่อเพื่อกิน2นะครับผม เราก็ไปตามนี้เลยนะครับผม เขาเข้ามาปุ๊บให้กินนะครับ แล้วก็เข้าฮอตไป เข้าฮอตไปปุ๊บนะครับ ตรงนี้เขาก็จะต้องหลบไม่ให้เราต่อฮอตนะครับ แล้วก็จับกินเลยนะครับผม น่าจับกินอีกทีนึงนะครับ ก็ไปจับกินอีกทีนึงนะครับ คนละตัว นะครับ กลับมาไล่เลยนะครับผม ทีนี้นะครับเราก็เอาตัวนี้ไปเข้าฮอตเลยนะครับผม ไปเข้าฮอตเลย เข้ามาตานี้นะครับมาตานี้เราก็เข้าฮอตไปนะครับผม มานี่นะครับ มานี่ก็ไม่มีปัญหานะครับเราก็ต่อตัวนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ กินนะครับสุดท้ายก็ ชนะไปนะครับไม่ยากนะครับนี่ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกเมื่อกี้กันต่อนะครับผม ครับ ก็กลับมาแยกเดิมนะครับตรงนี้เลยนะครับผมเมื่อกี้เดินไปตานี้แพ้นะครับผม ทีนี้มาตานี้บ้างนะครับตานี้ก็แพ้เช่นกันนะครับเราก็ขึ้นไปตานี้เลยนะครับ ก็จะต่อเลยนะครับต่อไปปุ๊บ ปุ๊บนะครับ เราก็กินกลับไปนะครับ นะครับผมเราก็ไปนะครับ เกียมเข้าฮอตนะครับผม แล้วก็หนีไม่ให้กินนะครับผม หนีไม่ให้กินนะครับ ไปเข้าฮอต ไม่ให้กินนะครับผม แล้วก็ไปเข้าฮอตอีกทีหนึ่งนะครับผม มาอีกนะครับเราก็เข้าฮอตนะครับเข้าตัวนี้เลยนะครับเข้าจับกินไปเลยนะครับผม ให้เขาหลบนะครับผมเขาหลบเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็ ไปนี่เลยนะครับเขายังจับกินไม่ได้นะครับผม ก็จะเข้าตานี้เลยนะครับผม ไปตัวนึงนะครับเข้าตัวหนึ่งนะครับ จับกินตัวนี้นะครับผม เราก็ อุดนะครับอุดไว้เลยนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็ไปเข้าฮอตอยู่ดีนะครับตัวหนึ่งนะครับ นะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับก็ มาตานี้นะครับ มาตานี้เสร็จปุ๊บเราก็ เอา ตัวนี้มานี่นะครับ ถ้าเขาเดินมานะครับ ถ้าเขาเดินมาเราก็ต่อให้กินเลยนะครับผมต่อให้กินเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับเนี่ยต่ออย่างนี้เลยปุ๊บนะครับ แล้วก็กิน2ต่อนะครับก็ชนะไปนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกอื่นกันต่อนะครับผม ครับก็ย้อนกลับมาทางนี้เลยนะครับผม เมื่อกี้นะครับทางนี้นะครับแพ้บอกไปแล้วนะครับทีนี้เรามาทางนี้บ้างนะครับ ทางนี้ก็แพ้เช่นกันนะครับเราก็เดินตัวนี้เลยนะครับผม93ต่อไปนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปนะครับผม ก็ ต่อไปอีกนะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็เอาตัวนี้นะครับกินนะครับ สอง มานะครับผม แล้วก็ขึ้นตัวนี้นะครับ ตั้งต่ออย่างนี้เลยนะครับผม พอถึงตานี้แล้วนะครับเขาจะเดินอยู่ นะครับ ก็จะมีนะครับ ตัวนี้นะครับแพ้นะครับผม ตัวนี้แพ้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้แพ้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูทางนี้ก่อนนะครับผม เราก็ขึ้นไปเลยนะครับตัวนี้นะครับผม ปึ๊บนะครับเข้ามา เราก็อุดไว้นะครับผม ขึ้นมาอีกนะครับก็ไปตานี้นะครับ มาอีกนะครับ เราก็ไปตานี้นะครับ มาตานี้เสร็จ ครับแล้วก็ขึ้นตัวนี้ไปเลยนะครับผมมาเสร็จปุ๊บนะครับ ไปเตรียมเข้าฮอตเลยนะครับผม เข้าฮอตไปนะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับเข้าไปเลยนะครับผม เขาก็จับกินตัวนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับเราก็ให้ตัวนี้กินเลยนะครับอย่าให้กินเลยนะครับ เขาจะกินตัวไหนก็แล้วแต่เขาเลยนะครับผมแล้วก็กลับมาตานี้นะครับ เราก็กิน2ต่อกลับไปนะครับผม นะครับ นี่นะครับเข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับผม มาตานี้นะครับผม เขาก็จะเข้าฮอต2ตัวเหมือนกันนะครับ เราก็ นี่เลยครับจับกินเลยนะครับผม บังคับให้เขาเข้านะครับ เข้าตาไหนก็แพ้เหมือนกันนะครับผมเข้าตานี้เสร็จปุ๊บนะเราก็ให้กินนะครับ ก็กินไปนะครับผมก็ มาก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับมาแป๊บแล้วก็ไปนี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเรากลับย้อนไปดูตรงที่เดิมนะครับผม ครับ ก็ย้อนกลับมาทางนี้นะครับผมเมื่อกี้ไปตานี้แล้วนะครับผมแพ้นะครับผม ทีนี้เรามาดูทางนี้บ้างนะครับ ทางนี้ก็แพ้เช่นกันนะครับเราก็ขึ้นไปเลยนะครับผม ขึ้นมาอีกนะครับเราก็ไปนะครับผม ปึ๊บนะครับ ไปเหมือนเดิมนะครับเตรียมเข้าฮอตเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ เขาก็ แลกนะครับยอมเสียนะครับผม ยอมเสีย แล้วก็ มานี่นะ ยอมเสียเพื่อที่จะดักเราให้หมดนะครับผม ตรงนี้เราก็ยอมมั่งครับนะ แล้วก็ไปเลยนะครับผม นะครับ แล้วก็เข้าฮอตนะครับเพียงไปเข้าฮอตตานี้นะครับผม เข้าฮอตไปเลยนะครับ นะครับผม แล้วก็กลับมาตานี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปตานี้นะครับผม ไปเลย เข้าฮอตอีกตัวหนึ่งนะครับผม นะครับ แล้วก็ไปตานี้เลยนะครับผม ตรงนี้เขาก็ หมดตาเดินนะครับเขาก็จะต้องเปิดฮอตให้เรานะครับ ก็จะเปิดฮอตให้เราอย่างนี้ นะครับแล้วก็เข้าฮอตไปนะครับก็ชนะไปนะครับไม่ยากเลยนะครับผมนี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปดูตรงแยกอื่นกันต่อนะครับ ครับก็ย้อนกลับมาทางนี้อีกรอบหนึ่งนะครับผม เมื่อกี้มาตานี้แพ้นะครับผม ทีนี้มาตานี้บ้างตานี้ก็แพ้นะครับผมเราก็ไปตานี้เลยนะครับผม มานี่นะครับเราก็ ขึ้นไปนี่นะครับผม ให้เขากินไปนะครับผม ขึ้นมาเสร็จปุ๊บนะครับ ไปเตรียมนะครับเข้าฮอตนะครับ ดักไว้ก่อนนะครับผม ปุ๊บนะครับ ไปเลยนะครับตรงนี้นะครับ โอเคนะครับผม ตรงนี้เรา ต่อให้กินเลยนะครับผม ต่อให้กินเลยเพราะเราแทรกเราโดน2นะครับผม แล้วก็ ไปเลยนะครับเข้าฮอตไวกว่านะครับผม ต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าฮอตตอนนี้เลยนะครับผม มาเสร็จปุ๊บนะครับก็กินมาหลดตกนี่นะครับผม เขายังเข้าฮอตไม่ได้นะครับเขาก็ต้องเดินนะครับเดินเสร็จปุ๊บเราก็ไปดักไว้นะครับผม ให้เขาเข้าฮอตตานี้ นะครับ ก็กลับไปที่เดิมนะครับผม ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็อาจจะ ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับก็อาจจะต่อเลยนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็เดินนี่นะครับผม แล้วก็ไปปุ๊บ เพื่อที่จะต่อฮอตนะครับ แต่หมากก็เหลือตัวเดียวนะครับก็สุดท้ายก็แพ้อยู่ดีนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกันนะครับสวัสดีครับผม